ครับก็สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ หนุ่มหน้ามนต์คนยโสนะครับในช่องนักสู้ ป หก sk นะครับ มื้อนี้ก็พาเบิ่งปลาหญ้าครับ ปลาหญ้าเนเปียนะครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเพิ่งปลูกนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหญ้าเนเปียที่ปลูกใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหญ้าหวานนะครับ เพิ่งขยายนะครับเพิ่งได้พันธุ์มานะครับ ไปเบิ่งพื้นที่ปลูกหญ้า ปลูกหมองไม้นะครับ หลังจากที่ปลูกได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ เริ่มปลูกเดือนสิงหานะครับมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่กันยายนนะครับ นี่ครับก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ที่พี่น้องเลี้ยวเห็นนะครับ ที่หญ้าขึ้นนะครับ ตัวนั้นเป็นเลี้ยงล่ำนะครับ ปลูกแบบ เลี้ยงล่ำนะครับ ส่วนอีกช่วงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ที่เห็นโล่งๆอยู่นี่นะครับ คือเป็นตัดเป็นท่อนนะครับ นี่ครับ เป็นท่อนนี่บ่เกิดนะครับ เป็นท่อนนี่บ่เกิด เพราะว่าตอนปลูกนั่น ตอนปลูกนั่นฝนบ่ตกนะครับ เดือนสิงหาฝนบ่ตกนะครับ พอมาเริ่มช่วงเดือนกันยานะครับฝนมาเริ่มตก วันที่สี่วันที่ห้ากันยานะครับตกแห้งนะครับ ตกแห้งคัก นะครับ นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นหญ้าเกิดที่เป็นเป็นหญ้าเกิดมานี่พวกนี้เลี้ยงล่ำนะครับ ท่านใดที่จะปลูกนะครับ ก็ให้พิจารณาเบิ่งนำเด้อครับ พี่น้อง นี่ครับ พวกที่เกิดนี่เลี้ยงล่ำนะครับแดดร้อนๆ ก็เกิดนะครับก็บ่ตายนะครับก็ถือว่า ไข่กว่า ตัดเป็นท่อนนะครับ ตรงนี้ปลูกก่อนเลยครับปลูกมือแรกเลย นี่ครับ แต่ว่าเลี้ยงล่ำนะครับ คือบ่ได้ตัดเป็นท่อนนะครับ พอมือที่สองก็เลยมาลองเป็นตัดเป็นท่อนนะครับ ผลปรากฏว่าแปลนเดือดเติดครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็ได้ซ่อมมาแล้วสี่แถวนะครับ เอาบกจกมาขุดแล้วก็ เอาลำมาเรียงใหม่นะครับ แต่ก็มีปัญหานะครับคือ ฝนตก ครับ ฝนตกแห้งแล้วความชื้นของดินนี่ หลายนะครับ ดินดินเปียกแห้งนะครับ เนเปียนี่ตามที่ผมปลูกมานะครับ ถ้าดินมีความชื้นสูงนะครับ ลำจะเน่านะครับ ลำจะเน่า ปลูกไปแล้วก็บ่เกิดนะครับ นี่ครับ ยังมีน้ำขังอยู่เลยนะครับ เนเปียนี่จะมักดินที่บ่มีความชื้นสูงนะครับ เวลาตอนปลูกนะครับ ก็มีความชื้นประมาณจัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จั่งซี้ ก็เกิดนะครับ แต่ถ้าเป็นชื้นแห้งๆมีน้ำขังแนวนี้ ถ้าไปปลูกนี่ ลำเน่าเลยนะครับ เพราะว่าผมลองเบิ่งแล้วนะครับ ปลูกสองรอบสามรอบก็บ่ได้นะครับ ถ้ามีความชื้นสูงนี่ บ่เหมาะนะครับสำหรับปลูกเนเปียนะครับ จะให้ดินมีความชื้นพอประมาณนะครับ นี่ครับพี่น้องจะเห็นได้เลย แปลนเอิดเติดเลย นะครับ ตรงที่ ตัดลำนะครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วมาปลูกนะครับ สู้เฮา เลี้ยงลำบ่ได้นะครับ เลี้ยงลำนี่โอเคกว่า บ่ได้บ่ได้ซ่อมนะครับ ถึงแม้ว่าเกิดบ่เบิด แต่ว่ามันก็เกิดนะครับ นะครับ บางหม้องก็ติดดีนะครับ เรื่องลำนี่รู้สึกว่าติดดีนะครับ ระยะก็ดีนะครับ บางหม้องผมก็ใส่ลำเดียว แต่ส่วนมากเป็นลำเดียวหลายๆครับ เพราะว่า พันธุ์หญ้าก็เอาของเจ้าของนะครับ เอาเหลือจาก ตั๊กแตนกินนะครับ ที่เห็นกองขาวๆอยู่นะ คือตั๊กแตนกินแล้วเหลือแต่ลำก็เอามาปลูกนะครับ ก็ ดีอยู่ครับ เรื่องลำนี่ถือว่าผ่านอยู่ ส่วนพี่น้องท่านใดสิจะปลูกนะครับ ช่วงนี้ถ้าฝน ตกมาดูก็อย่าปลูกเด้อพี่น้อง ปลูกแล้วก็ ลำเน่านะครับ ผักนี่เพิ่งปลูกนะครับ ก็จะรออีกจักมื้อสองมื้อนะครับ ถ้าฝนบ่มาก็คงปลูกต่อได้นะครับ ปลูกไปแล้วหม้องใดมัน มันเป็นดินมาถมเลิก มันก็บ่เกิดเด้ครับ แต่ดินมันถมเลิกหลายมันก็บ่เกิด ถ้าตื้นหลายมันก็ดีดขึ้นนะครับ สำหรับปลูกหญ้าเนเปียนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันใดมันตื้นมันดีดขึ้น นี่ครับ ปลายมันจะดีดขึ้นนะครับ ถ้าเลิกหลายมันก็ขึ้นยากนี่ ตัวนี้ก็เขาก็สิโผล่ ถ้ามันเลิกหลายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่พี่น้องผมจะว่าเบิ่งหม่อง หม่องนี้เป็นดินโพนนะครับ ความชื้นมันสูงนะครับ ขนาดผมปลูกไว้ตื้นๆนี่ มันยังบ่อยากขึ้นบ่ขึ้นเลยนี่วางนี่ เห็นบ่ตัวนี้เห็นหอดลำมัน นี่ มันก็ยังบ่ขึ้นอยู่ เพราะว่าความชื้นของดินวางนี่มันสูง มันเปียกนะครับ นี่น้ำก็ยังหงอยู่ ถ้าดิน ดินแบบใดปลูกได้ นี่ครับถ้าความชื้นส่ำนี่ปลูกได้ นี่ครับ แต่ถ้าเฮา เฮาขุดเบิ่งแล้วเป็นดินเปียกๆเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งบาง นี่นะครับบ่ขึ้น นี่ ถ้าดินเปียกๆแบบนี้ บ่ดีนะครับนี่ มันความชื้นมันสูงนะครับ ให้ก็เป็นไร่ รื้อป่าม่วงออกนะครับ หากไม้ก็หลายนะครับ ก็ค่อยเก็บออกเอานะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นไร่นาอยู่แล้วก็ ก็ดีอยู่ครับปลูกก็บ่ได้ลงทุนหลายนะครับ ที่ผมนี่ก็ลงทุนหลายแหน่จักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว มื้อหน้ามีเวลา ก็จะมาถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ว่าหญ้าปลูกไว้มันยาวส่ำใดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ